ดิฉันมีประจำเดือนในช่วงที่มัสยิดมีการบรรยายศาสนาดิฉันจะเข้าไปฟังได้หรือไม่อันนี้ที่มัสยิดด้วยนะ
คืออย่างนี้ ปัญหาเนี่ยไม่ได้ปัญหาอยู่ที่ฟังคุณอิม
ครับ
ปัญหานี้ไม่ได้อยู่ที่ฟัง
สถานที่
ปัญหานี้อยู่ที่สถานที่ เพราะว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เคยสังเกตไหม
ครับ
มีหะดีษบทหนึ่ง ท่านนบีเนี่ยในกรณีละหมาดอีดคุณอิม
ครับ
ละหมาดอีดเนี่ยนบีบอกว่าหญิงสาวหญิงที่มีประจำเดือนไม่มีประจำเดือนให้เอาออกไปเด็กผู้ใหญ่ ไปร่วม อยู่ในบรรยากาศของการฟังคุตบะห์ไปร่วมละหมาดอีด แต่นบีพูดเอาไว้นบีใช้คนที่มีประจำเดือนว่า อายะตาซิลนะมุศ็อลลัลมุสลิมีน สตรีที่มีประจำเดือนน่ะให้นางปลีกออกจากที่ละหมาดที่เขาใช้ละหมาดกันในวันนั้น
ครับ
แปลว่าให้นางไปอยู่ที่เฉพาะ แต่ไปร่วมไปอยู่ในบริเวณนั้นแต่อย่าไปอยู่ในที่ที่ถูกกำหนดไว้ให้เป็นที่ละหมาด
ครับ
ให้ไปอยู่ในอีกตำแหน่งอีกที่หนึ่งที่ไม่อยู่ในบริเวณของที่ละหมาด จากตรงเนี้ย ที่บอกว่าเข้าไปในมัสยิดด้วยเนี่ยคุณเอม
ครับ
ประเด็นข้อห้ามมันคือผู้หญิงที่มีประจำเดือนเฮหรือนิฟาสเนี่ยการไปหยุดพักไปนั่งพักไปพำนักอยู่ในมัสยิดอันเนี้ยเป็นที่ต้องห้าม แต่ถ้า
ใช่
จำเป็นต้องเดินผ่าน จำเป็นต้องไปทำธุระแล้วก็ออก อันนี้ไม่เป็นไรถ้าไม่กลัวว่า มันจะมีนะยิสบางคนมันมามากเนี่ยไปนั่งไปบางทีมันก็จะเลอะ แต่ถ้าคิดว่าไม่มีอะไรไปทำธุระเสร็จแล้วเราก็รีบออก
ครับ
แต่การไปนั่งร่วมวง ถ้าหากการบรรยายนั้นเนี่ยอยู่ในตัวมัสยิดเลยที่เป็นที่ละหมาดซึ่งบางทีก็ใช้อิหมัมละหมาดเสร็จก็นั่งอยู่ข้างหน้า
ครับ ใช่
แล้วผู้หญิงก็อยู่ซอฟถัดจากซอฟของผู้ชายไอ้เผอิญว่า เราบ้านอยู่ใกล้มัสยิดสมมติเงี้ยมันเป็นช่วงที่มาประจำเดือน
เดือนละครั้ง
แล้วเขามีบรรยายมา
อยากไป อะไรอย่างเงี้ย
เรามีอาจารย์ที่มาก็เราอยากจะไปฟังด้วย ถ้าจะเข้าไปร่วมนั่งในพื้นที่ของมัสยิดไม่ได้ นั่งไม่ได้
มีหน้าล่ะอาจารย์หลายๆมัสยิดเขาเลย มีการ มาจัดที่อาคารอเนกประสงค์บ้างหรือไม่ก็จัดมัสยิดแหละแต่ว่าเสียงสามารถที่จะกระจายมาสู่อีกที่หนึ่งที่เป็นอาคารอเนกประสงค์คนที่มีประจำเดือนก็ดีนะผมว่าสิ่งที่อาจารย์บอกเนี่ยเผื่อที่
ใช่
คือบางทีอย่างที่บอกเดือนหนึ่งอยากไปฟังอาจารย์มาบรรยายครั้งเดียว
ครับ ใช่
แล้วผู้หญิงเนี่ย หลากหลายเรื่องที่อยากจะถามอยากจะฟัง
ใช่ใช่
พอมัน ไปไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่าเสียดาย
ถูกต้องทีนี้ไหนๆคุยกันตรงนี้แล้วเนี่ย ก็อย่างที่คุณอิงบอกว่าเราหาทางออก ก็คือว่าเมื่อบรรยายในบริเวณมัสยิด ใช่ไหมฮะ
ครับ
คนที่มีประจำเดือนไปไม่ได้เนี่ยคือศาสนาไม่ได้ห้ามฟังนะต้องเข้าใจ เพียงแต่พื้นที่ที่ถูกกำหนดไว้ที่เป็นมัสยิดเนี่ยอันนี้ไม่อนุญาตวิธีการก็คือก็จัดพื้นที่ให้สิ
ครับ
พื้นที่อาจจะเป็นระเบียง ที่ไม่อยู่ในตัวมัสยิด
คือไม่ได้ที่ที่เขาใช้ละหมาด
ใช่หรือเป็นพื้นที่ด้านหลังได้
อันนี้ได้นะ อันนี้ได้อยู่
หรือว่าพื้นที่ที่เป็นอาคารต่อเชื่อม ที่เป็นอาคารที่ไม่ใช่ใช้ละหมาด
ครับ
ไอ้ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นที่นั่งฟังสำหรับ
สตรีมีประจำเดือน
สตรีที่มีประจำเดือน ถามว่าอะไรคือขอบเขตของมัสยิด ขอบเขตของมัสยิดเนี่ยมันอยู่ตรงที่เราเป็นผู้กำหนดในฐานะสมมติเราเป็นคณะกรรมการมัสยิด
ครับ
เราต้องเป็นผู้กำหนดว่าไอ้ตัวมัสยิดที่ถือว่าเป็นที่ละหมาดเนี่ยเริ่มจากการที่คุณจะอ่านดูอาเข้ามัสยิดอ่านตรงไหนอ่ะ
เป็นที่ซุญูดอ่ะ อ๋อ
เข้าใจนะ
เข้าใจครับ
อ่านตรงไหนแปลว่าตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของพื้นที่มัสยิด
ครับ
นอกเหนือจากนั้นถือว่าไม่ใช่เอาง่ายๆถ้ามัสยิดเราก็คือประตูสิ ใช่ป่ะ
ใช่
ไม่มีใครอ่านดูอาตั้งแต่บันไดอะนะ เราไปอ่านตรงประตูเข้า
ครับ
จริงไหมไม่ว่าจะประตูด้านไหนก็ตามแต่จะก้าวเท้าเข้าประตูมัสยิดเนี่ยเราจะอ่านดูอา อัลลอฮุมัฟตะฮลีอับวาบรอห์มะติก
อับวาวะเราะห์มะติกะ
นั่นแปลว่าพื้นที่นอกจากนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะบางครั้งจะใช้ละหมาดในกรณีที่ซอฟมันต่อกันมาหรือพื้นที่ข้างในมันไม่พอ แต่ไม่ถือว่าเป็นมัสยิด
ครับ
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่นอกมันเป็นพื้นที่ต่อเชื่อม บริเวณอย่างนั้นเนี่ยอนุญาตให้คนที่มีประจำเดือนนั่งได้
ไม่ได้ห้ามฟังครับ
ไม่ได้ห้ามฟังไม่ได้ห้ามฟัง
ห้ามมันมีขอบเขตพื้นที่แค่นั้นเองแยกประเด็นนิดนึง
ถูก เพราะว่าผมเอากรณีนี้มากรณีที่นบีเนี่ยนบีให้อย่าลืมนะละหมาดมุศลานะ ละหมาดมุศลานะ ฉะนั้นจากตรงนี้แหละหะดีษบทนี้แหละเชคศอลิฮ์อุซัยมีนบอกว่าสถานะของมุศลาในฐานะของท่านนะ
ครับ
มุศลาในวันอีดสถานะเท่ามัสยิด สำหรับสตรีเนี่ยก็ไม่ควรจะอยู่ในพื้นที่นั้น
กันออกมาที่หนึ่ง
เพราะว่าท่านนบีบอกเลยว่าอายะตาซิลนะมุศลลัลมุสลิมีนให้ออกไปอยู่อีกที่หนึ่งออกห่างจากพื้นที่ที่มุสลิมเขาใช้ละหมาดกัน
ครับ